สวัสดีทุกคนที่กำลังเหนื่อยล้าจากเรื่องราวทั้งวันนะครับ ก่อนที่เราจะหลับตาลง ขอชวนทุกคนกลับมาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันขณะ และอยู่กับสติ ที่ค่อยๆ พาใจให้สงบ ธรรมะในคลิปนี้ ไม่ได้ซับซ้อน เป็นธรรมะเข้าใจง่าย ฟังแล้วช่วยให้ใจเบา คลายกังวล เหมาะสำหรับผู้ที่อยากพักใจ และเริ่มต้นคืนใหม่ด้วยความสงบ ขอให้ทุกคนฟังด้วยใจที่ผ่อนคลาย ปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ แล้วปล่อยให้สตินำใจเราไปสู่ความสบายอย่างแท้จริงนะครับ สติคือการรู้ตัวในปัจจุบัน รู้ว่าเรากำลังคิดอะไร รู้ว่าใจกำลังสุข หรือกำลังทุกข์ โดยไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องโทษตัวเอง หลายครั้งที่ใจเราเหนื่อย ไม่ใช่เพราะงานหนัก แต่เพราะใจเผลอไปคิดถึงอดีต หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ถ้าเรามีสติ เราจะรู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ แล้วค่อยๆ วางมันลงได้ เหมือนเรานั่งดูเมฆลอยผ่านท้องฟ้า ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องจับ แค่รู้ว่า มันมา แล้วมันก็ไป สติไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปทันที แต่สติทำให้ใจเราไม่ทุกข์เกินจำเป็นทำให้เราหายใจได้โล่งขึ้น และมองทุกอย่าง ด้วยใจที่อ่อนโยนขึ้น คืนนี้ ถ้าใจยังฟุ้งซ่าน ลองกลับมาอยู่กับลมหายใจสักสามครั้ง หายใจเข้า รู้ตัว หายใจออก ผ่อนคลาย แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการดูแลใจ